แนะนำให้ท่านผู้ชมถ้ามีเวลากลับไปอ่านโพสต์ของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณชินวัตรนะครับผมจะอ่านนะครับในช่วงที่คุณทักษิณได้เขียนถึงประเด็นซึ่งคุณทักษิณต้องการชี้แจงเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยมันเป็นประเทศซึ่งมีแต่ rumor gossip และการใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องกันตลอดเวลาในสมัยที่ท่านนายกเป็นนายกเนี่ย ท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณตอนนั้นท่านเจอการใส่ร้ายป้ายสีเยอะมาก Thailand is a rumor driven society ประเทศไทยเป็นสังคมที่ขับเคลื่อนด้วยข่าวลือชอบมีการปล่อยข่าวลือกันบางทีข่าวลือก็ขับเคลื่อนประเทศได้เสียด้วยเพราะว่าเราเป็นคนไทยที่อ่อนไหวต่อข่าวลือ แล้วก็นึกว่าข่าวลือนั้นเป็นเรื่องจริงแต่ความจริงข่าวลือแปลว่าคนที่ปล่อย อยากให้เป็นจริง ขณะนี้มีคนปล่อยข่าวหาเรื่องนะฮะว่าเพื่อไทยก้าวไกลจะถูกยุบโดยอ้างว่าคุณทักษิณเขาเขียนในโพสต์ Facebook นะฮะอ้างว่าผมไปสนับสนุนขบวนการล้มเจ้าบ้าง ไปอ้างว่ามีเงินไหลมาจากต่างประเทศเข้าสู่ขบวนการล้มเจ้าบ้างสรุปแล้วก็พาดพิงผมเป็นคนทำ ผมเลยต้องขออนุญาตออกมาเล่าให้พี่น้องฟังว่าถ้าใครมีหลักฐานว่ามีโอนเงินมาจากผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอนเงินเข้าสู่ขบวนการล้มเจ้าผมจะให้รางวัลอย่างงามเพราะไม่มีทางมี และผมไม่เคยโอนเงินมาไม่ว่าเป็นเรื่องใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นลำพังทำมาหากินและ เอาไว้ใช้ในต่างประเทศก็หนักหนาอยู่แล้วคงไม่คิดจะโอนเงินมาทำอะไรยืนยันว่าข่าวทั้งหลายเป็นข่าวปล่อยที่เป็นเท็จอย่างสิ้นเชิงส่วนเรื่องที่ผมจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการล้มเจ้านั้นยิ่งเป็นเรื่องที่ตลกและไม่มีมูลแม้แต่นิดเดียว เพราะผมเป็นคนที่จบโรงเรียนเตรียมทหารจบโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ได้ทุนเล่าเรียนจากกพ.ตามความต้องการของกรมตำรวจไปศึกษาต่อทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกที่อเมริกา โดยธรรมชาติของผมนอกเหนือจากระบบสถาบันที่ต้องดำรงอยู่ด้วยความจงรักภักดีแล้วยังเป็นเรื่องความกตัญญูรู้คุณที่เป็นจุดแข็งในชีวิตผม ทำให้ชีวิตผมมีความสำเร็จมาทุกวันนี้เพราะผมมีความกตัญญูรู้คุณ ดังนั้นเรื่องที่กล่าวหาทั้งหมด ยืนยันว่าไม่มีมูลและอย่าหวังว่าจะมีคนหลงเชื่อตามที่ปล่อยขอปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรนะครับ